ขอบพระคุณมากค่ะ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส ร่วมกับสมาคมสถาปนิก จัดกิจกรรม Showcase Design for Change ภายในเทศกาลงานออกแบบปักษ์ใต้ 2568 ระหว่างวันที่ 5-7 กันยายน ที่เมืองเก่าสงขลา กิจกรรมนี้เปิดพื้นที่ให้นักออกแบบรุ่นใหม่จาก 7 จังหวัดภาคใต้ นำเสนอผลงานสร้างสรรค์เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนน ทั้งเวทีเสวนา เวิร์กช็อปสำรวจจุดเสี่ยง และนิทรรศการผลงานเยาวชน ไฮไลท์ของงานคือ Design Walk แฟชั่นโชว์หร่อยให้บายใจ ขับขี่ปลอดภัย โดยนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ใช้แฟชั่นเป็นสื่อรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย ผู้จัดโครงการระบุว่า งานนี้ช่วยให้คนรุ่นใหม่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ขณะที่สสส ย้ำว่า อุบัติเหตุบนถนนยังเป็นปัญหาหลัก โดยเฉพาะในภาคใต้ และเทศบาลนครสงขลา พร้อมนำข้อเสนอของเยาวชน ไปต่อยอดสู่การสร้างเมืองปลอดภัยสำหรับทุกคน